กลับเข้ามาสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะกับช่วงนี้ค่ะโอ้โหบางกอกตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศการแข่งขันรอบไขว้นะคะค้นหาคู่ที่2ค่ะวันหนึ่งในสองนี้ใครจะเข้าไปรอชิงแชมป์ออฟเดอะแชมป์เพราะว่าตอนนี้ได้มาแล้ว1โรงเรียน
โอ้โหบางกอก แล้ววันนี้ที่น่าสนุกที่สุดครับคุณผู้ชมครับทั้งสองโรงเรียนนั้นเก่งเหลือเกินเป็นตัวแทนของภาคกลางกับเป็นเขาเรียกว่าภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ค่ะ
อีกหนึ่งโรงเรียนนั่นคือวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์จากจังหวัดลพบุรีอันนี้เขาเป็นแชมป์ฤดูฝนนะจ๊ะ
เจอกับโรงเรียนอุตรดิตถ์จากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเป็นรองแชมป์ประจำฤดูร้อนค่ะแหม
อันนี้จากอุตรดิตถ์นักร้องผู้ชายก็ไม่ธรรมดา
โอ้โหต้องบอกว่า
วินิตศึกษานี่นักร้องนำก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน
มาถึงตรงนี้แล้วพี่โน้ตขาทั้งสองโรงเรียนต้องบอกไม่ธรรมดาทั้งนั้นเพราะดีกรีเนี่ยเป็นแชมป์กับรองแชมป์เนี่ยสูสีกันมากๆเลย
และที่สำคัญที่สุดใครมีกลเม็ดเด็ดพรายอะไรมีทีเด็ดอะไรผมว่ารอบนี้เขางัดขึ้นมาสู้กันหมดแล้วครับ
ทางที่ดีไปซุ่มดูกันไหม
ไปดูซิเขาจะงัดอะไรออกมาดูกันเอา
กับช่วงนี้ค่ะโอ้โห
โอ้โหบางกอก
มากันที่โรงเรียนแรกนะครับ ฟังอะไรกันอยู่จ๊ะ
มันมีชาวนาเวลาทำนากันอยู่ทีนี้เสร็จปุ๊บมันก็ทำนามีควายมีหมาอยู่ด้วยกันชาวนากำลังเกี่ยวข้าวเลยปุ๊บมาข้าวแห้งๆก็เลยเอาไม้ควายอ่ะรางวัลเองสำหรับปีนี้ควายก็นั่งเคี้ยวไปบอกเลยเออทำมาทั้งปีได้หญ้าแห้งแค่ กองเดียว ชาวนาตกใจวิ่งลงเขาเลย วิ่งพึ่งพึ่งพึ่งมาหมาก็วิ่งตามตกใจไงควายพูดได้ไง ลงมาปุ๊บ ลงมาดึงก็หลอกหมาก็รีบหน่อย หมาปุ๊บก็บอกว่าชาวนาก็เริ่มพึงรำพันตัวเองเกิดมาไม่เคยเจอเคยพบเคยเจอหมาเคยเจอควายพูดได้ เฮ้ยหันไปหมาบอกเออกูก็เหมือนกัน
แม่ที่แท้ก็เป็นเรื่องตลกนี่เองล่ะครับคลายเครียดก่อนแข่งนี่เอง
ค่ะก็ต้องขอกำลังใจนะคะ จากพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศไทยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้อิงนะคะ แล้วก็โรงเรียนวินิตศึกษาของเรานะคะ วินิตศึกษาสู้ไม่สู้
กำลังใจดีขนาดนี้สู้ๆนะครับน้องๆไปกันที่โรงเรียนต่อไปกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานะครับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอุตรดิตถ์ครับ และตอนนี้นะครับเราทำการแข่งขันมาถึงรอบไขว้แล้วนะครับ บรรยากาศดุเดือดมากเลยนะครับ ร้อนระอุเลยทีเดียวครับ ตอนนี้แดดก็ร้อนมากเลยครับ และตอนนี้นะครับเราจะไปสักการะบูชาพระพิฆเนศกันครับ
แม่ดูครับแต่ละคนนี่ตั้งอกตั้งใจขอกันน่าดูเลยนะครับ
ก็ขอแรงเชียร์แรงใจให้กับโรงเรียนอุตรดิตถ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมทั่วประเทศแล้วก็ชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับ พวกเราสู้ไม่สู้
แม่ขอกันขนาดนี้ไม่เชียร์ไม่ได้แล้วนะครับเป็นกำลังใจกับน้องๆทั้งสองโรงเรียนด้วยนะครับแต่ตอนนี้